สกรูล้อนะคะ ตัวนี้เป็นสกรูล้อหน้านิสสันนะคะ NISSAN CW สามสิบ นะคะ ข้างขวานะ จะติข้างขวาอายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดเกลียวตรงนี้ให้นะคะ เกลียว หนึ่งจุดห้า เขาจะเกลียวเหมือนกันหมดเลยนะคะ เกลียว หนึ่งจุดห้า เท่ากันหมดเลย ยี่สิบสี่ มิลนะคะ เกลียวตัวนี้ แล้วก็หัวน็อต สี่สิบเอ็ด มิล ยี่สิบสอง มิลนะคะ ตัวนี้ สามสิบหก มิล แล้วก็ความยาวทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยสี่ มิล ยี่สิบสอง มิลนะคะ ยี่สิบสองจุดห้า มิล